สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ PAT หนึ่งตุลาห้าแปดนะครับ โจทย์บอกว่าคะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนห้องหนึ่งมีการแจกแจงปกติ โดยมีสัมประสิทธิ์ของการแปรผันของคะแนนสอบวิชานี้เท่ากับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และมีนักเรียนร้อยละ สิบห้าจุดแปดเจ็ด ที่สอบได้คะแนนมากกว่า แปดสิบห้า คะแนน ถ้านายกเป็นนักเรียนคนหนึ่งในห้องนี้ สอบได้คะแนน สี่สิบเจ็ดจุดหก คะแนน จะอยู่ในตำแหน่งเปอร์เซนไทล์ตรงกับข้อใดต่อไปนี้นะครับ แล้วก็กำหนดตารางมาให้ ข้อนี้เขาบอกว่าคะแนนสอบเป็นการแจกแจงแบบปกติ แพงก็เลยบอกว่าโอเค มันเกี่ยวข้องกับเรื่องพื้นที่ใต้โค้งที่เป็นการแจกแจงปกติ มีสัมประสิทธิ์การแปรผันของคะแนนสอบวิชานี้เท่ากับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แพงบอกว่ามันก็เกิดจากส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานหารด้วยค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ยี่สิบห้าส่วนร้อย บางคนถ้าไม่คุ้นกับตัวนี้จริงๆแล้วมันก็คือ เอส ดี ส่วน x bar นะครับ ถ้าบางคนอ่านหนังสือเล่มเก่ามาจะเป็นอย่างนี้ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยหนังสือเอ่อได้เปลี่ยนหลักสูตรนะครับ ไม่ใช่ได้เปลี่ยนหลักสูตร ได้เพิ่มการการรายละเอียดขึ้นมาว่านักเรียนของห้องหนึ่งเนี่ยเป็นกลุ่มประชากร ซึ่งกลุ่มประชากรจะต้องใช้สูตรแบบนี้นะครับ เป็นแค่คนละสัญลักษณ์ แล้วก็สูตรบางอย่างต่างกัน ทีนี้เขาบอกว่ามีนักเรียนร้อยละ สิบห้าจุดแปดเจ็ด ที่สอบได้คะแนนมากกว่า แปดสิบห้า คะแนน ถ้าตรงนี้คือตรงกลางนะครับ มีสองบรรทัดคือ x กับ z ที่พี่แบงค์เคยบอกไว้ ตรงนี้คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะครับ ซึ่งพี่แบงค์บอกว่าในที่นี้ก็คือใช้เป็นมิว ค่าเฉลี่ยตัวค่ามาตรฐานก็คือศูนย์ มีนักเรียนร้อยละ สิบห้าจุดแปดเจ็ด ได้คะแนนมากกว่า แปดสิบห้า คะแนน แปลว่าตรงนี้ แปดสิบห้า คะแนน มีคนมากกว่าเขาเนี่ยอยู่ สิบห้าจุดแปดเจ็ด ร้อยละก็คือเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้านายกเป็นนักเรียนในห้องนี้สอบได้ สี่สิบเจ็ดจุดหก นายกได้ สี่สิบเจ็ดจุดหก พี่ยังยังไม่รู้ว่า สี่สิบเจ็ดจุดหก จะลึกลงไปขนาดไหน เดี๋ยวลองมาค่อยๆคำนวณกันดู โอเค ตอนนี้การที่เรารู้พื้นที่ตัวนี้ว่าคือ สิบห้าจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จริงๆก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งห้าแปดเจ็ด แต่เวลาที่เราอยากจะทำเปิดตารางเนี่ย มันมีเรื่องของชาร์ตที่ว่า x ไปหา z z ไปหา area area ไปหาเปอร์เซ็นต์ แค่บอกว่าถ้าเวลาที่เราอยากจะทำออกมา มันจะต้องหา area ที่เทียบจากตรงกลางถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น area ตรงนี้ทั้งฝั่งมันคือ ศูนย์จุดห้า ครึ่งนี้ทั้งครึ่งมันคือ ศูนย์จุดห้า แต่ถ้าเราอยากจะหาแค่เฉพาะตรงส่วนที่พี่แบงค์แรงเงาไว้ มันก็เกิดจาก ศูนย์จุดห้า ลบกับ ศูนย์จุดหนึ่งห้าแปดเจ็ด หรือเปล่าครับ เพราะฉะนั้น ศูนย์จุดห้า ลบ ศูนย์จุดหนึ่งห้าแปดเจ็ด เลยเหลือ ศูนย์จุด สามสี่ หนึ่งสาม ครับ ซึ่งเราบอกว่าถ้ามันได้พื้นที่เป็น ศูนย์จุดสามสี่หนึ่งสาม มาเทียบจากตาราง ก็คือมีค่า z เป็น หนึ่ง แปลว่าตรงนี้คือ หนึ่ง ซึ่ง หนึ่ง กับ แปดสิบห้า เนี่ย มันก็จะมีความสัมพันธ์กันอยู่ว่า z มีค่าเท่ากับ xi ลบค่าเฉลี่ยเลขคณิต ส่วนด้วยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ซึ่ง z ก็คือเลข หนึ่ง xi ก็คือ แปดสิบห้า ลบด้วยค่าเฉลี่ยเลขคณิต หารด้วยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยพี่แบงค์บอกว่าพี่แบงค์มี สอง สมการ สอง ตัวแปร สังเกตไหมครับ นี่คือสมการที่ หนึ่ง นี่คือสมการที่ สอง เราน่าจะแก้หาค่าเฉลี่ยเลขคณิตกับหาตัวส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานได้ พี่แบงค์บอกว่าโอเคล่ะ ถ้าอย่างนั้นตัวเนี้ย จากสมการที่ หนึ่ง ใช้การจัดรูปแทนค่า ตัวนี้คือ หนึ่งส่วนสี่ มันก็คือ หนึ่งส่วนสี่ ของค่าเฉลี่ยเลขคณิตถูกไหมครับ เอาก้อนนี้ลงไปแทนค่า หรือถ้าหากว่าพี่แบงค์ย้ายข้างตัวนี้ขึ้นมาก่อน ตัวซิกตัวส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานตัวนี้ก็เลยมีค่าเท่ากับ แปดสิบห้า ลบค่าเฉลี่ยเลขคณิตถูกไหม แล้วจับ สอง ตัวนี้มันมาเท่ากัน ดังนั้นสิ่งที่พี่แบงค์ได้ออกมาก็คือ หนึ่งส่วนสี่ ของมิวเท่ากับ แปดสิบห้า ลบมิว ย้ายมิวมาบวกก็คือกลายเป็น ห้าส่วนสี่ มิว มีค่าเท่ากับ แปดสิบห้า ย้ายมิวมาบวกนะครับ แล้วมิวก็เลยมีค่าเท่ากับ แปดสิบห้า คูณ สี่ ส่วน ห้า ห้า ตัด แปดสิบห้า เหลือ สิบเจ็ด สิบเจ็ด คูณ สี่ ได้ หกสิบแปด เพราะฉะนั้นตอนนี้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตพี่แบงค์หาออกมาแล้วได้ หกสิบแปด แล้วตัวส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก็เกิดจาก แปดสิบห้า ลบ หกสิบแปด ซึ่ง แปดสิบห้า ลบ หกสิบแปด ได้เท่าไหร่ครับ ก็ได้ สิบเจ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่แบงค์ก็รู้ว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตจากที่พี่แบงค์เขียนตัวสีดำตัวมิวนี้ไว้คือตัวมิวใช่ไหม ตอนนี้พี่แบงค์เปลี่ยนเป็น หกสิบแปด แปลว่าคนที่ได้ สี่สิบเจ็ดจุดหก เนี่ยต้องอยู่ทางด้านซ้ายมือตรงนี้แน่ๆ นี่คือ สี่สิบเจ็ดจุดหก การที่อยากรู้เปอร์เซนไทล์เนี่ยก็คือเราต้องรู้ว่าเขาชนะคนกี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือจะต้องรู้ พื้นที่ตรงนี้ออกมา อย่างแรกก็คือจะต้องไปหา z ตัวนี้ออกมาก่อน แพงก็บอกว่า z เท่ากับ xi ลบ มิว มิวก็คือ หกสิบแปด หารด้วยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก็คือ สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นเอา สี่สิบเจ็ดจุดหก ลบ หกสิบแปด เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ ยี่สิบ จุด เดี๋ยวนะครับ หกสิบแปด ลบ หกสิบแปด ลบกับ สี่สิบเจ็ดจุดหก ก็เหลือ สี่ เหลือ ศูนย์ เหลือ ยี่สิบจุดสี่ ติดลบ หารด้วย สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นหารเลขออกมาก็คือกลายเป็นลบ หนึ่งจุดสอง นะครับ ถ้าลบ หนึ่งจุดสอง พี่แบงก์ก็จะต้องมาเทียบพื้นที่จาก หนึ่งจุดสอง เนี่ยแหละ ซึ่งก็กลายเป็นว่าพื้นที่ตรง section ที่เรากำลังหาอยู่เนี่ย มันเทียบจากตรงกลางก็คือ ศูนย์จุดสามแปดสี่เก้า ดังนั้นเอา ศูนย์จุดห้า มาลบเพื่อที่จะหาเป็นพื้นที่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นออกมาได้เท่าไหร่ครับ ก็ออกมากลายเป็นพื้นที่คือ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง ทำให้มันเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ สิบเอ็ดจุดห้าหนึ่ง เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ตอบเปอร์เซ็นต์ไทที่ สิบเอ็ดจุดห้าหนึ่ง เพราะเปอร์เซ็นต์ไทคือการเทียบว่าเราชนะคน ทั้งหมดกี่เท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับ จากวัดจากซ้ายมือสุดออกมา โอเคนะครับ